ซันแบ็กแบบทะยังมุมมาเลยครับอาแล้วครับส่งคู่หน้าที่เป็นตัวทำทั้งคู่ฮะ เอาพัฒพงษ์เพชรลือออกมาครับสุริยนต์กุลพิมลกับทวีศักดิ์ทองสายครับเป็นคู่หน้าของไทย ต้องดูครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ รอสดี้เสิร์ฟมาศิวัตรเปิดได้ให้ทวีศักดิ์ทองสายขึ้นฟาดลูกนี้ติดบล็อกมาแต่ว่าฉลับออกทางฝั่งของมาเลเซีย โอ้โหสุริยนต์กุลพิมล สะใจมากๆเอาละครับอย่างน้อยก็ทำให้ทางมาเลเซียมีปัญหาครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนึงครับจังหวะ ขึ้นเตะของทวีศักดิ์ทองสายนะครับ โอ้โห เด้งมาโดนของเราแล้วกลับไปลงในแดนมาเลเซียเนี่ยครับสุริยนต์กุลพิมลสะใจเหลือเกิน รอสดี้เสิร์ฟศิวัตรเปิดได้ให้ทวีศักดิ์ขึ้นเล่นหน้าตะข่ายอีกครั้งหนึ่งมาคราวนี้เหมือนจะลึกเกินไปครับเอาตัวสอดตะลุกลึกเกินฮะ หรือโดนบล็อกเดี๋ยวดูอีกทีฮะ อืมติดเท้าครับของฮาร์เฟดอลล่า โอ้ น่าเสียดายครับก็ยังตามหลังอยู่ครับ แล้วกลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียครับ แปดต่อหก เดี๋ยวรอสดี้เสิร์ฟคราวนี้ไม่ข้าม ก็เริ่มที่จะมีเพี้ยนบ้างเหมือนกันครับ โอ้อายุใช้งานยังอีกนานเลยครับสำหรับยาเฮรอสดี้ เพราะอายุเพิ่งสิบแปดปีเท่านั้นเอง กลับมาเป็นไทยเราได้สองลูกครับ ตามคะแนนเดียวฮะ เจ็ดต่อแปดศิวัฒน์เสิร์ฟไปโอ้โหเปิดได้นิ่มมากฮะ ดำยกมาให้อ้าติดบล็อกของไทยบ้างครับโอ้โหสุริยนต์กุลพิมลครับ มาบล็อกจังหวะนี้ ถือว่าเด็ดขาดมากครับ ไล่บล็อกจากหัวเสาฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ ดูครับไล่ตามตลอดแล้วก็เนี่ยครับโดดขึ้นไปบล็อกเอาไว้ได้ฮะ อ่าแล้วครับอย่างน้อยก็ทำให้ฮันฟิดอลล่าเองขึ้นเตะซันแบ็กแบบไม่สบายใจเหมือนก่อนหน้านี้แหละครับ แปดคะแนนเท่ากัน อยู่ที่น้ำหนักมือของสุริยนต์ด้วยอาครับโยนให้ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟไปอ้าวแล้วครับก็ต้องแก้ไขฮะอาผู้ตัดสินขาแล้วครับเป็นแต้มของไทยฮะ เก้าต่อแปดครับโอ้โหอาแล้วครับเนี่ยครับ เสียงเชียร์ของเขาก็ เริ่มจะเบาลงบ้างครับ ดูครับการรับลูกเสิร์ฟอืมผู้ตัดสินขาแล้วโดนแขนนะฮะ พยายามเปิดด้วยหน้าขานะครับ ทีมไทยขึ้นนำอีกครั้งนึงครับเก้าต่อแปดคะแนน ศิริวัฒน์เสิร์ฟไปรอสตี้เปิดดีอาดัมยกล้นมาแล้วเล่นแบบเอาแน่นอนครับให้ทวีศักดิ์ทองใสขึ้นฟาดตรงนี้อาแล้วครับผ่านบล็อกฮันเฟียดอลล่าไปได้ครับ อื เล่นครบสามจังหวะครับเอาแบบแน่นอนเลยครับสุริยนต์กุลพิมลไม่ผลีผลามครับ ดูภาพช้ากันใหม่ครับจังหวะที่ศิริวัฒน์สาขาต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองครับจากตัวเสิร์ฟมาเป็นตัวยกและทำได้ดีด้วย และจังหวะเอาตัวสอดใต้ลูกของธีรศักดิ์ทองสายนั้นถือว่าเยี่ยมมากๆครับ ส่วนสูงน้ำหนักจากเท้าของศิริวัฒน์สาขานั้น ถือว่าเยี่ยมเลยฮะ เยโรสดี้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง เสิร์ฟมาศิริวัฒน์อ้าวยังขึ้นไปได้ครับธีรศักดิ์มาใจร้อนไปนิดนึง มา จะขึ้นเตะจากตรงนั้นยากนิดนึงครับมาแต่ว่าถ้าโยนไปแล้วเพื่อจะซื้อความผิดพลาดของมาเลเซียเองเขาก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็นการเล่นแบบเสี่ยงนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไร มาเลเซียยังตามอยู่นะครับเก้าต่อสิบคะแนน ยาเฮรอสลี จะเสิร์ฟครั้งนะครับฮาริเฟดาร่าโยน เสิร์ฟมาศิริวัฒน์มาเปิดไม่ได้ครับเจ็บใจตัวเองนะครับ เปิดตรงนี้ไม่ขึ้นนะฮะ โอ้โหทีเด็ดที่ขาดของยาเฮรอสลีถึงจังหวะถึงเวลาก็ยังเอามาใช้ได้ผลนะครับ เสิร์ฟที่เข้ามาซ้ายของศิริวัฒน์สาขาจะเปิดไม่ได้เลยครับเจ็บใจเลยครับ โอ้โห เป็นเกมที่ ไทยเรากดดันอย่างยิ่งฮะ อาร์เฟียดอลล่าจะโยน คะแนนสุดท้ายในการเสิร์ฟชุดนี้ฮะ เยรอสตี้เสิร์ฟมาเปิดได้ครับทวีศักดิ์ศิริวัฒน์ยกให้และขึ้นเตะมาสวนบล็อกไปครับได้แต้มครับทีมไทย นี่ครับ คือเตะด้วยซ้ายแล้วบล็อกมาจากทางขวานี่ก็ทำให้ทวีศักดิ์ทองสายนั้นเห็นนะครับ เห็นว่าฮาริเฟียดอลล่ามาอยู่ตรงไหนยังไงครับตำแหน่งขึ้นบล็อกเลยเกี่ยวลูกนี้หนีตัวบล็อกไปได้ฮะ นี่ครับใช้ฝ่าเท้าพลิกนิดเดียวเอง สะใจมากครับศิริวัฒน์สาขา ทีมไทยนำสิบเอ็ดต่อสิบและกลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของทีมไทย อีกสามคะแนนครับ ลูกจากเท้าของศิริวัฒน์สาขา จะได้หรือไม่ได้ครับ อ่าแล้วครับมาเขาก็ยังเปิดได้ดีครับรอสดี้อาดัมยกมาให้ขึ้นซันแบ็กอ้าและโดนบล็อกของสุริยนต์ครับโอ้โหเนี่ยครับ สุริยนต์กุลพิมลนั้นบล็อกได้สองครั้งเลยครับ ฮานาเฟียดอลล่าชักจะเริ่มอึดอัดเหมือนกันครับจังหวะขึ้นทำ ดูกันอีกทีหนึ่งไล่บล็อกดีเหลือเกินครับเนี่ยครับโดนเต็มหลังครับ โดนเต็มหลังของสุริยนต์กุลพิมล โอ้โหแล้วมีสะบัดกระแทกลูกกลับไปด้วยฮะ มั่นใจในจังหวะขึ้นบล็อกของตัวเองมาก สิบสองต่อสิบครับ คะแนนเสิร์ฟที่สองของไทยในชุดนี้ ศิริวัฒน์เองก็พยายามเน้นย้ำและจี้ไปที่ทางฝั่งด้านขวาของมาเลเซียนี่ครับและได้ผลครับ เสิร์ฟเปรี้ยงแล้วหายแบบนี้บ่อยๆนี่ก็แม่ มาเลเซียก็อึดอัดกัน ทั้งสนามนะครับ ดูนะครับมาเสิร์ฟฉีกด้านข้างดีมาก ฮานาฟิดอลล่า หมดสิทธิ์เล่นครับคะแนนนี้ เอาต้องปรับแล้วครับเอาฮานาฟิดอลล่าออก ฮารุซามาลงมาเล่นแทนครับ นักตะกร้อวัยยี่สิบปีนะครับฮารุซามาน ศิริวัฒน์สาขา จะเสิร์ฟอีกครั้งนึงครับรับน้องเลยหรือเปล่าเสิร์ฟจี้ไป รอสดี้ ยกมาได้แล้วหนาแล้วครับศิริวัฒน์ยังงัดกลับมาอาครับซื้อความผิดพลาดกัน มาเลเซียครับ เจอบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหสุริยนต์กุลพิมลนี่แหละครับสะใจมาก บล็อกได้ติดติดกันเลยครับโอ้โหส่งเอาคารุนซามานลงมาเตะแทนฮันเฟียดอลล่าเองก็ยังไม่ผ่านสุริยนต์กุลพิมลครับ นี่แหละครับเราโยนข้ามมาซื้อความผิดพลาดของเขาไว้ก่อนแล้วก็ได้ผลครับ โอ้คารุนซามาน ขึ้นฟาดแบบของไทยเราเลยนะครับไม่ใช่ซันแบ็กนะครับคราวนี้แต่ว่าติดบล็อกของสุริยนต์กุลพิมล ลักษณะขึ้นทำนั้นต่างไปจากของ ฮันเฟียดอลล่า มาเลเซียเลยต้องขอเวลานอกครับ โอ้โหก็ถือเป็นการปรับแผนของสมพรสัญญบุตรที่ทำได้เยี่ยมครับไม่ฝืนใช้ธนงเพชรเลยที่เป็นตัวยกโดยธรรมชาตินะครับปรับเอาสุริยนต์กุลพิมลที่เป็นตัวทำนะครับลงไปเล่น และกลายเป็นสุริยนต์กุลพิมลครับที่ บล็อก เกมของมาเลเซียเอาไว้ได้นะครับ โอ้โห บล็อกได้ถึงสามผลแล้วนะครับสำหรับสุริยนต์กุลพิมล จะทำให้เกมรุกของมาเลเซียเขาสะดุดบ้างครับ
Come on.
เดี๋ยวกลับมานะ เราดูว่าลูกเสิร์ฟของศิวสาขานั้นจะยัง ทำได้ดีเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าครับมีพยายามชี้เป้านะครับสมพรชัยบุตร ลงไปควรจะต้องเล่นยังไงแบบไหนนะครับ นำอยู่สี่คะแนนครับ ความหนักนะเป็นของทางเยเฮรอสดี้นะครับ เปลี่ยนไม่ใช่ฮันฟิดอล่าเป็นคนโยนแล้วมาเป็นไครุสมานต้องดูครับว่า จะโยนเข้าเป้าอย่างที่เยเฮรอสดี้ชอบหรือไม่ ก็ยังโยนดี พลิกตะข่ายมาศิวัตรเปิดดี ยกสวยให้ธีรศักดิ์ขึ้นฟาดตรงนี้อ้าวเขาพยายามเอาข้ามมายังได้อยู่ครับธีรศักดิ์ยกเข้ามาให้สุริยนต์กุลบนขึ้นโอ้โหเตะลูกนี้ ล้นออกหลังครับ เสียดายครับ ศิวัตรเองพยายามประท้วงนะครับเดี๋ยวดูครับว่าว่าเกิดอะไรครับแต่ว่าคะแนนนี้เป็นของมาเลเซีย ดูภาพช้านะ อือหือ เยรอสซี่ ยังยังดันลูกกลับมาทางฝั่งไทยได้นะครับ สุริยนต์เองก็ พยายามที่จะเข้าไปตัวสอดใต้ลูกนะแต่ว่าจังหวะนี้ธีรศักดิ์ทองสายเองยกลูกต่ำไปหน่อยฮะ สุริยนต์เองก็ดูเหมือนว่าจะประท้วงว่าน่าจะเป็นลูก ไปโดนมือของยาเฮรอสดี้ฮะ แต่ผู้ตัดสินขานเป็นแต้มของมาเลเซียไปแล้วครับ เจ็บนะครับจากจังหวะ ที่พยายามไปเล่นลูกจากการยกของทวีศักดิ์ทองสายครับ สำหรับสุริยนต์กุลพิมล ดูใหม่อีกครั้งนะครับ มาก็ไม่ชัดนะฮะมุมนี้ เนื่องจากว่าตัวของยาโรสซี่นั้น บังทิศทางของลูกตะกร้ออยู่ด้วย โดนเตือนฮะศิริวัฒน์ ก็ ใช้เวลาเป็นประโยชน์นะครับ ใช้สิทธิ์ของตัวเอง เพราะว่านักกีฬาบาดเจ็บนั้นก็มีเวลาในการที่จะให้ปฐมพยาบาล อยู่แล้วครับไม่เกินห้านาทีครับ โอ้โหเนี่ยครับแฟนๆตะกร้อ ในมะละกาอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดเซ็นเตอร์ แน่นจริงครับ ก็ถือว่ายังเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงครับในมาเลเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่มาเลเซีย ลงสนามเจอกับทีมชาติไทยด้วยแหละครับ ที่ทำให้คนดูมาชมกันเยอะขนาดนี้ครับ เยรอสดี้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งป้าศิริวัฒน์เปิดลูกนี้ไม่ได้ครับอาครับเขาไล่ขึ้นมาครับเป็น สิบสอง สิบสี่ จะผลัดกันคนละทีฮะ โอ้โหเสิร์ฟดีคะแนนนี้ เสิร์ฟ แล้วศิริวัฒน์สาขาเองเดาทิศทางพลาด ตัวเอียงมาทางขวามือของตัวเองนะครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซียครับ ผลัดกันเสิร์ฟทีมละสามแต้ม เสิร์ฟมาไม่ข้ามบ้างครับ เซตนี้เราเห็นเยโรสนี่นั้นเสิร์ฟติดตะข่ายสามผลแล้วครับ กลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของไทยฮะ ต้อง ใช้ลูกเสิร์ฟของศิวสาขานี่ครับให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ซ้ายสั่งตาย อาครับเสิร์ฟมา ฟารานาดำครับยังยกลูกมาได้คารุสมานขึ้นซันแบ็กอามาลูกไม่ โอ้โดนตะข่ายแล้วไม่ยอมเด้งเลยครับ พยายามที่จะไปซ้อนเอาไว้นะครับไปรองบอลจากเพื่อนนะฮะสำหรับศิวสาขา ดักทิศทางถูกแต่ว่าลูกมาแล้วทำให้เล่นยากนิดหนึ่ง นี่แหละครับดักถูกแล้วฮะ ลูกนี้ต้องชมทาง ฟรานาดำครับ เปิดลูกไม่ดีแต่ว่าไปไล่ เอากลับมาดีมาก รอสตี้ยังเปิดดีครับอาดัมยกสูงมาให้เขาขึ้นฟาดตรงนี้โดนไม่ดีครับโดนปลายเท้า อ้าว แต่เป็นแต้มของมาเลเซียครับ โอ้ สุริยนต์ไปโดนตาข่ายหรือไงฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โจขึ้นเตะเอาทวีศักดิ์ทองสายฮะ อืม ไปโดนตาข่ายครับ น่าแหละครับ จังหวะขึ้นบล็อกฮะ เท้าไปสะกิดโดนตาข่ายนิดนึงฮะ อืมเสียดายครับเขาเตะพลาดไปแล้วนะครับ ยังนำอยู่หนึ่งคะแนนครับทีมไทย แม่คะแนนนี้ควรจะต้องได้นะฮะ ศิริวัฒน์เสิร์ฟไปอ้าได้ผลด้วยครับโอ้โหคารุซามาน โอ้โหก้มถึงเรียกว่าหน้าเกือบติดพื้นเลยนะเพื่อที่จะรับลูกเสิร์ฟของศิริวัฒน์สาขา เสิร์ฟดีมากๆครับศิริวัฒน์คะแนนนี้นี่แหละครับ ลูกข้ามตะข่ายมาแล้วมุดลงต่ำเร็วมากทันทีฮะ เปิดไม่ขึ้นครับ มาได้จังหวะพอดีพอดีครับลูกเสิร์ฟของศิริวัฒน์สาขา มาในยามที่ต้องได้ฮะ นำอยู่สองคะแนนครับ กลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของมาเลเซีย เยฮรอสดี้เสิร์ฟมาศิวัตรเปิดนิ่ม ยกให้ทวีศักดิ์ขึ้นฟาดโอ้โหติดบล็อกเขาบ้างครับมา โอ้โห จากที่ควรจะเป็นแต้มของไทยเราครับ กลับไปเป็นของมาเลเซียครับอือหือศิวัตรเองก็ เปิดลูกนี้ได้แล้วยกมาให้ครับอาจจะไกลนิดนึงแต่ว่าต้องชมว่าไครุซามานเขาก็ขึ้นมาบล็อกได้ดีครับ โอ้โห เต็มหลังเท้าครับ ขึ้นบล็อกจังหวะนี้ของคารุซามาน ทำได้เยี่ยมมาก มาแล้วเข้าสู่ช่วงปลายเซตแล้วด้วยครับ อือหือจาก ที่จะเป็นสิบเจ็ดต่อสิบสี่ มาเป็นสิบหกต่อสิบห้านี่ต่างกันเยอะฮะ เยรอสลี่เสิร์ฟมาศิวัตรยังเปิดได้ครับยกให้ทวีศักดิ์ทองสายขึ้นฟาดตรงนี้อาผ่านบล็อกไปได้ครับ ระเบิดอารมณ์กันเต็มที่ครับนักตะกร้อไทยเราเวลาที่ได้คะแนน โอ้สิบเจ็ดสิบห้าทีมไทยยังนำสองแต้ม ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยศิริวัฒน์สาขาต้องทำหน้าที่ทั้งเสิร์ฟแล้วก็ต้องเป็นตัวที่เปิดลูกแล้วก็ยกลูกให้กับ คู่หน้าได้เล่นนะฮะ แล้วพยายามที่จะเลือกให้กับทวีศักดิ์ทองสายได้เป็นคนเตะนะครับ มาครับ เดรอสซี่เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง เขาเสิร์ฟดีเหมือนกัน ทวีศักดิ์ทองสายเปิดไม่ได้ครับ ไล่มาเหลือคะแนนเดียว ลูกเสิร์ฟของยาฮรอสดี้เองก็ ยังเสิร์ฟได้ดีนะครับ โอ้โห แล้วอายุยังน้อยครับ อายุใช้งานยังอีกเยอะฮะ กลับมาเป็นไทยได้ส่งลูก สิบเจ็ดต่อสิบหก ต้องได้เลยครับ ต้องได้ครับอืมโดนไหมออกหรือดีฮะ อืมดูฝั่งมาเลเซียมั่นใจแบบนี้นี่เป็นคะแนนของมาเลเซียฮะ สิบเจ็ดคะแนนครับ โอ้ออกจริงฮะ ออกจริงครับคะแนนเสิร์ฟคะแนนนี้ของศิริวัฒน์สาขาเป็นสิบเจ็ดคะแนนเท่ากันครับ โอ้โหกดดันนะเพราะเรานั้นพลาดไม่ได้แล้วด้วย ศิริวัฒน์ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งอาครับยายรอสซี่เปิดได้ อาดัมยกมาให้ขึ้นซันแบ็กลูกนี้ผ่านบล็อกของสุริยนต์ไปได้ครับมาเลเซียขึ้นนำครับ สิบแปดต่อสิบเจ็ดไคโรซามานนะครับ ขึ้นเตะหน้าตาข่ายได้เยี่ยมครับโอ้โหแล้วเขามาแซงในช่วงท้ายเซตซะด้วยฮะ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะขึ้นเตะของคาโรซามาน วันนี้ครบเครื่องมากครับยาเฮรอสตี้ทั้งเสิร์ฟและทั้งเปิดลูกเสิร์ฟของไทยฮะ เสิร์ฟเองก็ดีเปิดลูกเสิร์ฟของนักตะกร้อไทยเราก็เยี่ยมครับ ต้องการสามแต้มเพื่อเป็นแชมป์นะครับสำหรับมาเลเซีย สองคะแนนจากการเสิร์ฟยังไม่ได้ คะแนนสุดท้ายในการเสิร์ฟของไทยครับ มาครับเขาก็ยังเปิดได้ฮะ อาดำยกมาให้ขึ้นโอ้โหนี่ ขึ้นเตะได้เยี่ยมครับ เป็นสิบเก้า สิบเจ็ดครับต้องการอีกสองคะแนนครับ แล้วจะกลับมาเป็นทางมาเลเซียได้ส่งลูกครับ มาจะเหมือนสนามที่แล้วหรือเปล่า นักตะกร้อไทยเราจะทำได้ไหมนะครับสนามที่แล้วมาเลเซียขึ้นนำในเซตสุดท้ายนะครับเซตที่สาม ยี่สิบ สิบแปดต้องการแต้มเดียวเพื่อ จะเป็นแชมป์แต่ว่า โดนทีมไทยเราหยุดเอาไว้ครับ และเป็นไทยเราแซงกลับมาชนะที่ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด คราวนี้จะได้หรือเปล่าครับ โอ้โหเนี่ยครับอย่างที่เรียนทราบไปก่อนหน้านี้ จากที่จะเป็นสิบเจ็ดต่อสิบสี่แล้วมาเป็นสิบเจ็ด สิบห้า แล้วตอนนี้เขาแซงมาเป็นสิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับ เดอะเฮอร์รอสตี้ จะเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟข้ามมาทวีศักดิ์เปิดได้ศิริวัฒน์ยกให้ทวีศักดิ์ขึ้นฟาดลูกนี้ติดบล็อกออกไป เอาครับยังไม่แน่ฮะ สิบแปดต่อสิบเก้า ต้องพยายามเปิดลูกเสิร์ฟของเดอะรอสตี้ให้ได้ครับในอีกสองคะแนนจากนี้ที่เขาจะต้องเสิร์ฟนะครับ ก็ยังมีโอกาสเสิร์ฟอีกสองครั้ง สิบเก้าต่อสิบแปดครับ คารอนซามันจะโยนนะครับ โยนดีด้วยอ่าศิวัฒน์เปิดได้ครับ ยกให้ทวีศักดิ์มาห่างตะข่ายนิดนึงโอ้โหแต่เตะดีครับทวีศักดิ์ เตะได้ดีมากครับคะแนนนี้ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าศิวัฒน์สาขานั้นยกลูกให้ต่ำแล้วก็ห่างตะข่ายเยอะครับ แต่ดูนะครับทวีศักดิ์ทองสายยังขึ้นมาฟาดคะแนนนี้แล้วผ่าน ตาข่ายติดบล็อกลงในแดนของมาเลเซียฮะ โอ้กดต่ำแบบน่าใจหายครับ แต่ได้ผลครับ หยุดเกมเสิร์ฟของมาเลเซียไว้ได้ครับเอาละครับคะแนนนี้สำคัญครับ ยาเฮอรอสดี้ จะกดดันตัวเองหรือเปล่าครับ ดูครับ ดูวิธีเล่นของยาเฮอรอสดี้แล้วกันครับ เสิร์ฟคะแนนนี้จะเสิร์ฟยังไงครับ ยาเฮอรอสดี้เสิร์ฟศิริวัฒน์เปิดได้ครับอาครับยกให้ทวีศักดิ์ขึ้นฟาดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับบ้าโอ้โหศิริวัฒน์หงายหลังผลึกเลยฮะ คือถ้าเราได้แล้วเรากลับมาเสิร์ฟมีโอกาสที่จะหยุด แล้วก็ได้เซตนี้ครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นมาเลเซียขึ้นแท่นครับ ยี่สิบ สิบเก้า โอ้โหเปิดลูกเสิร์ฟได้แล้วนะครับแล้วก็โอ้โหยกลูก ให้กับทวีศักดิ์เล่นจังหวะนี้มาต้องชมคาร์ดสมานครับ คือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยครับว่าเราไม่ได้มีตัวยกธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นความหลากหลายในเกมรุกของเรามันก็อาจจะแตกต่างไปจากการที่มีตัวยกโดยธรรมชาติอยู่ในอยู่ในทีมครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้พานุพงษ์เพชรลือนั้นเล่นไม่ได้เท่านั้นเอง เลยจะเป็นต้องปรับเอาสุริยนต์กุมพิมลลงไปแล้วคนที่เป็นคน ชงหรือว่ายกให้เพื่อนเล่นนั้นต้องกลับมาเป็นศิริวัฒน์สาขาครับ โอ้โหพอเห็นเพื่อนเตะ เห็นรุ่นน้องเตะไปติดตัวบล็อกไครอนซามานหงายหลังพลึงเลยฮะ ศิริวัฒน์ มาครับกลับมาเป็นทีมไทยได้ส่งลูกก็ยังไม่แน่ฮะ แมตช์พอยต์ของมาเลเซียแต่ว่าลูกตะกร้ออยู่ในมือของเราครับอยู่ในมือของไทย สุริยนต์ โยนคะแนนนี้ต้องปราณีตสุดๆเลยครับ เพื่อที่จะยื้อเวลาในการเล่นต่อไปอ้าวแล้วศิริวัฒน์เสิร์ฟลูกนี้ออกไปครับ มาเลเซียคว้าแชมป์ในสนามที่สองของ อีสแท็บ Super Series ครับ ชนะไป ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ครับ อืมฮึ นี่ครับหลังจากที่ สู้กันสูสีสุดๆในการแข่งขันสนามแรกที่พม่า มาคราวนี้มาเล่นในบ้านของมาเลเซียเองครับ มาเลเซียก็สามารถเอาชนะทีมไทยเราไปได้สองเซตรวดครับ ดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะมากพยายามเน้นเต็มที่ศิวัฒน์สาขาเท้าหลุดเลยฮะ พยายามเน้นในเกมเสิร์ฟครั้งนี้ สุดๆครับศิริวัฒน์สาขา อาครับก็เป็นนั้นว่ามาเลเซียนั้น สามารถที่จะคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า แต่ว่า ตำแหน่งแชมป์จริงๆนั้นเดี๋ยวต้องไปตัดสินกันในสนามสุดท้ายครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ครับ แต่ต้องชมเขาเลยครับต้องชมนักตะกร้อมาเลเซียชุดนี้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยเฮอรอสดี้นะครับว่าเขาเล่นได้ดีมากครับ วันนี้เสิร์ฟก็มีข้อผิดพลาดน้อยมาก และที่สำคัญก็คือว่าเป็นตัวที่เปิดลูกเสิร์ฟที่นักตะกร้อไทยของเราเสิร์ฟไปแล้วเปิดได้ดีครับ สำหรับยาเฮอรอสดี้ มา หลังจากที่มาเลเซียเองก็ไม่เคยชนะทีมไทยเรามานานนะครับมาคราวนี้เขาสามารถเอาชนะทีมไทยเราได้ แฟนๆตะกร้อก็ สะใจกันทั้งสนามนะครับ ก็เป็น ผลงานของนักตะกร้อมาเลเซียสายเลือดใหม่นะครับที่เอาชนะนักตะกร้อไทยเราได้สำเร็จนะครับ